ทุกคนวันนี้เรามากางเต็นท์กันนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศเต็นท์นะ
ถ่ายแม่สิก็ถ่ายบรรยากาศสิ เปลี่ยนกล้องไง
มันเปลี่ยนไม่ได้นี่มันถ่ายรูป ถ้า stop มันก็ไม่ได้เหมือนกัน
ให้เขาดูบรรยากาศ
เอ๊ะเห็นแม่ด้วย อันนี้ เอา
คือแม่ขวัญ
สวยมาก มีเฟรนช์ฟรายด้วยนะ มีเฟรนช์ฟราย กินอ่ะ
ปลาไปไหนละ
อร่อยมากค่ะ อันนี้เราอยู่ในป่านะ เรากางเต็นท์ ไม่ใช่เต็นท์จริง ถ่ายเต็นท์เรา นี่นะคะ เต็นท์เรา นี่ตากผ้าไว้
เมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่นะ
มีของกินน้อยน้อย มีคนมาเช่าก็ เอ้ย มีคนมากางเต็นท์เนี่ย ก็หลายคนอยู่นะ
แม่จะเคลียร์ขยะนะ
มีคนเพิ่งเล่นน้ำเสร็จนะคะทุกคน มาละ แสงแดด บ๊ายบาย